โอ้ยเจ็บ
สระว่ายน้ำบ้านน้ำเหมียวนะครับผม
เฮ้ยโดนตรงนี้มันเจ็บอ่ะ
มันเป็นหญ้าเลย น้ำเหมียวมีสระว่ายน้ำใหญ่มากออสการ์ก็ได้ลงไปเล่นน้ำ
กลัวน้ำหมดจังเลยอ่ะ
อืม
กลัวน้ำจะเต็ม เย้ รถหัวหนูเลย โอ้ยเจ็บ เจ็บหน้าอก พ่อมาเล่นน้ำด้วยกันเย้ กูไปเลยน้ำกว้างแล้วเย้ไทยโย ตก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 ไปเลย เออตกเลย เย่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 น้ำไหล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  น้ำไหลน้ำไหล เย่เย่เย่พ่อครับ
อืมว่าไง
เช เย่ดี พ่อครับหนูตรงนี้มันเจ็บอ่ะ
อ๋อมันเป็นหินมั้งลูก ก็หลบไปนั่งโต๊ะอื่นสิลูก
แตกแตกครับ อือขยับไป ขยับไป เอ้ย
เล่นกับน้องไหมลูก ฮะ ยังไม่อยากเล่นเหรอ ก็ถอดชุดก็ได้นี่ลูก ก็แก้ผ้าไปเลย <laughs> แอบถ่าย สุดหล่อ
แล้วครับหนูสนุกนะครับมาเล่นด้วยกันนะครับ เริ่มจบขึ้นเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวนะ
เอเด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  เออฮะ กินด้วยกัน
โอ้แม่ แม่ขึ้นดาดฟ้าได้ขึ้นไปดูไหม โอ้โห เจ๋งเลย โอ้โห ถ้าแดดร่มลมตกนี่ ตั้งวงข้างบนสบายเลยวิวสวยด้วย
เชอะเช โอ้ยเกิดอะไรครับ
ออก้า
ฮะ
ออก้า
อะไร
เออ
พ่อขึ้นไปบนนั้นได้ไงอ่ะ
พ่อบินขึ้นมาลูก พ่อเหาะขึ้นมาได้
เนี่ย พ่อขึ้นไปได้ไงบอกว่าหน่อยสิ
นี่ไงลูกกระไดเห็นเปล่า
อ้าวอ้าวเหรอ
เห็นกระไดไหมอะ
เอ๊ะแล้วว่า พ่อครับแชร์ตามที่อันนั้นได้ละ
จ้า
แชะแชะ
จ้าแชะเลย
อ่า
แชะเลย แชะเลย
ให้ตกลงมาเพียงมากอะพ่อ โอ้โห
แชะเลย
น้ำน้ำ
แชะเลย
เย้ เย้สนุกจังเลย
เสียงดัง
พ่อครับฉีดแล้วนะ
มาเลยฉีดมาเลย
เย้
ฉีดถึงเปล่า
เอามามาอ่ะ
ฉีดถึงเปล่า
พ่อแม่ครับมีคนโอเอน้องอยู่อ่ะ
เสียงดังเพราะออสการ์เสียงดังน้องหูต้อง
เย้เอ้ย
จะพาชมวิว Panorama นะครับผม โอ้ยร้อน ร้อนเท้าเนี่ยรองเท้าขึ้นมานะครับ อุ้ยขึ้นมาบนไหม
โอ้ยโอ้ยร้อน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 
เอารองเท้าขึ้นมาสิลูกใส่รองเท้าขึ้นมา
ป๊าป๊าใส่มาไหม
ไม่ได้ใส่ลืม ไปเอาไปเอารองเท้าขึ้นมา
ไม่ไหวอ่ะ
ไปเอารองเท้าขึ้นมาเอารองเท้าให้พ่อด้วย
ไม่
กาม
ลงมา
อะไรแม่ อะไรแม่มีขึ้นมาเอารองเท้าบอกรองเท้าเมื่อใด เมื่อใส่รองเท้าร้อน อะไรแม่ขึ้นมาดูไหมวิวสวยนะแม่
อุ้ยไม่เล่นน้ำกับน้องเหรอ
ฮะ
ไม่เล่นน้ำกับน้องเหรอ
หนูไม่มีกางเกง
ก็ไม่เป็นไรลูก
ก็ถอดชุดลงก็ได้ไม่มีใครเห็นหรอก
กลางทางไม่เจอเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใส่ไม่ได้แวะไหนแล้วไง
ใส่กระโปรงเล่นเนี้ย
บ้าใส่กระโปรงเล่นใส่กางเกงเล่นไม่ดีเหรอ
แม่ไม่ขึ้นมาดูบนนี้เหรอแม่
อ่ะรองเท้า
จ้ะขอบคุณมากลูก ข้างเดียวเหรอลูก เมื่อมาสองข้างอะลูก
และลืมเดี๋ยวรีบไป
บ่
มาแล้วดีไหมล่ะ หนูคือนักบินรั่ว แม่ค่ะ
อืม วันนี้เป็นนักปีนลวดนะครับผม
หนูไม่กล้าปีนตรงนู้น
กายกรรมเอาเลยงั้นแหละ ตอนนี้เขากำลังทำกายกรรมเหนือตึก World Trade นะครับผม เอาอะไรไปถือได้ดีนะไอ้ไม้อะไม้ไปไหนไม้ที่ถือ
หนูจะลองยืนตรงนี้ดู
อืม จ้ะ ตกลงไปตายดี ไม่สนไม่สนไม่สนลูกไม่สนเล่นก็เล่นฝั่งโน้น
กายกรรมไงพ่อกายกรรม อันนี้จริงนะไม่ได้ตัดต่อ อุ้ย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 
อ่ะลงเถอะร้อน
โอเคเดี๋ยวจะทำกายกรรม
เย็นๆอากาศดีนี่นั่งข้างบนนี้คงจะสบาย เปลี่ยนชุดลงน้ำไป
ยังไม่มีเสื้อ
พอพอ พอลูกพอเดี๋ยวมันตกลงมา อย่าโซนลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวมันหักอย่าผีผลักนะลูก
อาจจะอ่ะอีก
ชะอมชอบหรือเปล่า
โอ
จะอมเหรอ้คะ
อ่า
วิวสวยเลย
อืม
พี่พ่อพี่พ่อยา เหลือเลยหนาววิ่งมาเล่นน้ำกับหนูสิ
เอาก้าอุ้ยไปเปลี่ยนชุดไป
ไม่มีใครเห็นหรอกนะโบเป้จ๋า
พี่จ๋าลูก
เลิกใจเลิกยิง ไม่เคยพูด ใช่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  ไม่เคยพูดจริง อุ้ย นี่ รอให้น้ำมันเต็มครับพ่อ
พออย่างนะพอยัง
ยังไม่พอครับพ่อ ต้องเอาให้มันเยอะๆกว่านี้ นั่นเองครับพ่อ ใช้ระเบิดสองด้าน ผมตะแรงขึ้น โทษใช่โทษใช่โทษที โอ้มีเพื่อนมาด้วยโอ้ยเจ็บจังเลย นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ไปก็ไม่ได้ นี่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  ครูวี่มาแล้วสิถอดกางเกงมา โอ้ยไป โอ้ย ชีด